สวัสดีจ้า มื้อนี้นะจ้าก้อยจะมารีวิวส่งเครื่องอัดฟางกับรถเกี่ยวพร้อมกันเลยจ้า ลูกค้าคนเดียวนะจ้า ลูกค้าเจ้าเดียวนะจ้า เอาทั้งเครื่องอัดฟางเครื่องรถเกี่ยวเขานะจ้า เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะจ้า โอเคจ้า จ้าบรรยากาศร้านเฮามื้อนี้วันจันทร์เนาะจ้า วันจันทร์ที่ 28 กันยายนเนาะจ้าส่งเครื่องอัดฟางเนาะจ้าพร้อมรถเกี่ยวเนาะจ้า เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันจ้า สร้างจอย ไปส่งเครื่องอัดฟางอยู่ไสจ้านี่สร้างจอยได้อจ้า จ้า อยู่สกลนครเนาะส่งเครื่องอัดฟาง จ้า ส่งเครื่องอัดฟางลูกค้า ลูกค้าเก่าจะเอาเครื่องอัดฟางอีกตัวหนึ่งจ้า แล้วก็เป็นรถเกี่ยวเนาะรถเกี่ยว อันนี้คือรถเกี่ยวลานเฮาจ้ะอันนี้ทางส่งทางอำเภอบ้านดุงจ้ะขั้นกลางนี่เนาะ จ้ะ DC93G แล้วก็นี่เป็นรถเกี่ยวขั้นที่ว่าไปส่งพร้อมเครื่องอัดฟางจ้ะเอาไปนำกันบ่ได้เนาะจ้ะได้แยกขั้นไปจ้ะ จ้าบรรยากาศที่ลานบ้านดุงเฮานะจ้ะคูโบต้าบ้านดุงจ้า ส่งรถเกี่ยวหลายคันเลยจ้าวันนี้จ้า ทางไกลก็มีเนาะจ้า อันนี้คือส่งทางไกล คันนี้ไม่รู้ว่าส่งจังหวัดไหน ส่งรถเกี่ยวทางไกลจ้าคัน ป๋าส่งจังหวัดไหนจ้า
ไปจังหวัดขอนแก่นครับไปจังหวัด
อ๋อขอนแก่นบ้าน อำเภอไหนจ้า
ชนบทครับ
ชนบทอันนี้คือป๋าไม้นะจ้าสวัสดีลูกค้านะจ้า <laughs> เราไปส่งทางขอนแก่นจ้าคันนี้ ขนส่งทางไกลจ้าป๋าไม้ อันนี้ก็ไปส่งแถวแถวบ้านเฮานี่แหละจ้ารถคันกลาง คันทางหลังตู้แอร์ไปส่งทางสกลนคร ไปส่งทางสกลนครเนาะจ้า คันนี้ จ้าคันนี้ไปส่งทางจังหวัดสกลนครไปพร้อมเครื่องอัดฟางจ้า เซลมาปางกำลังเช็คหมายเลขรถอยู่จ้า อันนี้คือ DC93G คาบินจ้า ฤกษ์งามยามดี 28จ้าวันที่ 28 กันยานะจ้า28 เดือน 9นะจ้าปี 2563นะจ้า จ้ ส่งคันนี้กะ เฮงๆรวยๆโชคดีมีชัยนะจ้า อันนี้ก็คือสร้างสรรค์จ้า ทอสันช่างขาประจำที่จะไปส่งรถเกี่ยวเนาะ ส่งทางไหนจ้า อำเภอเมืองสกลเนาะ เซลมาปางจ้าผู้เช็ครถทุกมือเลยจ้าขาประจำเช็ครถเลยจ้า ไปทางสกลนครจ้า ลูกค้าท่านใดสนใจเนาะจ้าอยากรู้ราคาเนาะจ้าอยากรู้โปรโมชั่นตอนนี้ก็ติดต่อมาหาเซลก้อยได้เด้อจ้า ขอบคุณที่ใช้บริการคูโบต้าบ้านดุงจ้า บรรยากาศช่วงเช้าคูโบต้าบ้านดุงเนาะจ้ามื้อนี้วันจันทร์ที่ 28 กันยายนจ้า รถกำลังทยอยจะออกร้านเลยจ้าขอบคุณจ้า ไปแล้วเครื่องอัดฟาง ขอบคุณที่เลือกใช้บริการคูโบต้าบ้านดุงเราจ้า ไปแล้วหนึ่งคัน เครื่องอัดฟางจ้า ไปแล้ว อีกคันก็จะตามกันมาติดๆก็ เป็นรถเกี่ยว ตู้แอร์จ้า ไปส่งพร้อมเครื่องอัดฟางนะจ้ารถคันนี้นะจ้า รถเกี่ยว DC93 คาบินนะจ๊ะราคาเงินสดจะอยู่ที่ 1,500,000 บาทจ้า โปรโมชั่นพิเศษกะสอบถามกันเขามาได้นะจ้า โปรโมชั่นแต่ละเดือนก็ไม่เท่ากันจ้า ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่กะค่อยสอบถามเซลล์ไก่เขามาอีกที่หนึ่งนะจ้า มีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษให้จ้า อันนี้ไปส่งที่จังหวัดสกลนครจ้า รถกำลังติดจ้าคูโบต้าบ้านดุงเฮาคึกคักเลยตอนนี้ ส่งรถเกี่ยวหลายคันจ้ามื้อนี้1 2 3ประมาณ3 คันช่วงนี้เลย ไปแล้วไปแล้วขอบคุณค่ะ โชคดีมีชัยจ้า ขอบคุณที่ใช้บริการคูโบต้าบ้านดุงจ้า ไปแล้ว โอเคค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สอบถามกันเขามาได้เด้อจ้าคูโบต้าบ้านดุงเฮายินดีต้อนรับจ้า